สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมซิกนะครับ และตอนนี้ผมอยู่ในเกม Marvel Snap Thailand นะ มาวันนี้เราจะมาเล่น deck นี้กันดีกว่า ผมเพิ่งจัด deck เสร็จใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลย ชื่อว่า deck ทานอสนะครับผม ก็เป็น อีกรูปแบบการเล่นหนึ่งนะ ที่จะไม่เหมือนทานอสล็อกจอหรือว่าอะไรพวกนั้นนะครับ มาดูองค์ประกอบใน deck นี้กันดีกว่านะครับ ใบแรกนะครับ Ant-Man นะถ้าเราลงเต็มพื้นที่เนี่ยการ์ดทุกใบที่นี่ไม่ใช่การ์ดใบนี้จะบวกพลัง3พลังต่อสู้นะครับ ใบที่2 Ghost นะครับถ้าเราลงการ์ดนี้เราจะทำให้ฝั่งเราเนี่ยเปิดตัวทีหลังสุดนะครับไม่ว่าพลังเราจะนำก็ตามนะ โอเคลูกเคสนะครับจะต่อต้านสถานะลบพลังนะครับการ์ดทุกใบของเราจะไม่ถูกลดพลังต่อสู้ Armor นะครับจะคุมการ์ดของเราในเลนนั้นไว้และฝั่งตรงข้ามทำให้ไม่สามารถถูกทำลายในพื้นที่นี้ได้ มิสเตอร์แฟนตาติกนะครับจะบวกพลังต่อสู้2ให้เลนข้างๆของเรานะครับ ชางชีนะครับใบนี้ก็จะต่อยทุกใบที่มีพลังต่อสู้9นะครับในเลนเดียวกันนะ คาซ่านะครับบวกพลัง1นะครับให้กับการ์ด1 Energy ของเรานะครับซึ่งเราเล่น deck ทานอสเนี่ยเรามีอัญมณีที่มันเป็นการ์ด1 Energy ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยเหมาะกับใบนี้พอสมควรเลย บูมาเวลทำให้การ์ดทุกใบของเราบวก1พลังต่อสู้นะครับ Professor X นะครับจะทำการล็อกดาวน์พื้นที่นะครับย้ายไม่ได้ต่อยไม่ได้ตีไม่ได้ลงไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ วาคิลี่นะครับดาบของเธอจะปาดการ์ดทุกใบในเลนนี้ให้มีพลังต่อสู้เท่ากับ3นะครับไม่ว่าคุณจะใหญ่มาจากไหนนะครับคุณก็เหลือ3เท่านั้นเอง สเปกตรัมนะครับจะบวกพลังต่อสู้2ให้การ์ดประเภทต่อเนื่องของเราทุกใบนะครับ และทานอสนะครับพ่อใหญ่ของเราจะเสกอัญมณีทั้ง6เม็ดนะครับและแต่ละใบก็มีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับเข้ามาอยู่ใน deck นะทำให้เราสามารถพลิกแพลงและเล่นได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ ไป พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย มาดูว่าคู่ต่อสู้ของเราจะเป็นใคร ครอส แม่สั่งว่านี่เป็นเกมสุดท้ายของฉัน
ชะตาลิขิตไว้แล้ว
จะมีเอฟเฟกต์นะครับของทานอสและอัญมณีของเขานะครับ ถ้าคุณลงการ์ดที่นี่คุณจะถูกทำลาย โอ้ my god เอาใบไหนไปดีล่ะ turn หน้าคุณสามารถย้ายการ์ด1ใบมายังพื้นที่นี้ ลงสีเขียวไปก่อนละกัน โอเคผมว่าฝั่งนู้นน่าจะเล่น deck Collector นะครับ The Collector นะถ้าให้เดานะเพราะว่าถ้า Agent 13โผล่มาแบบนี้อู้หูโอเค อ่ะนี่เราก็ลงตรงนี้ไป ลงตรงนี้ไป Senator London นะครับ ถ้าเราลงการ์ดที่นี่นะครับ จะทำการ Copy การ์ดของเรานะครับ ไปพื้นที่อื่นนะ ก็ต้อง control ดีๆนะ ต้อง control ดีๆ เอา ทิ้งการ์ดกันแล้ว แต่เราย้ายไปเลนนู้นไม่ได้ใช่ไหม เราย้ายไปได้แต่เลนนี้อย่างเดียว ก็ย้ายไปสิ ย้ายได้กี่ใบวะ ย้ายได้ใบเดียวด้วย โอเค ไม่มีการ์ดลงนะครับเกมนี้ อิงเจ็ต เคเบิล หรือว่าเขาเล่น deck Dark Hawk มีโอกาสเป็นไปได้นะ ที่เขาจะเล่น Dark Hawk นะครับ เพราะว่า เขานำเข้าการ์ดเยอะเหลือเกิน turn ที่ 4 turn ที่ 4 ลงคาซ่าดีกว่า เพราะว่าการ์ด1 Energy ของเราเต็มสนามเลยนะครับ นั่นไง The Collector ถึงจะทำลาย White Queen เลยเหรอ ต้องอย่างนั้น The Collector นี่ turn หน้าเขาต้องลง Falcon มาแน่ ๆ เลย เป็นไปได้ มา เดี๋ยวเราจะลงอะไรดีล่ะ เรายังไม่ลงได้ไหม เรายังไม่ลงดีกว่านะครับ เรารอดู turn สุดท้ายดีกว่า เฮ้ย แต่ว่าถ้าเราลงใบนี้ใช่ไหม เราลงใบนี้ เพื่อปิดเลนนี้ใช่ไหม เราก็จะได้ไปลงเลนอื่นได้ โอเคปะ แสดงว่าเขาดึง
ทีมยังขาดคนอยู่หนึ่ง
Ant-Man เราไปนะครับ เมื่อกี้เขาลง Ant-Man ทำลาย Queen นะ ว้าวโอเค turn สุดท้ายเขาต้องเรียกการ์ดทั้งหมดกลับฐานนะ เพื่อว่า The Collector เนี่ย ก็จะได้พลัง boost เยอะๆขึ้น แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับ เรา จะทำยังไงกันดีนะ พลังอันนี้ก็ต่อเนื่อง อันนี้ต่อเนื่อง เราลงสเปกตรัมดีไหม สเปกตรัมไปบึ้มบั้มพลังใส่กันดีกว่า ต่อเนื่องมันเยอะเหลือเกินปะ ไหวก็ตามมา ง่ายๆเลยครับเกมนี้ไม่ต้องใช้การ์ดเยอะ
ชัยชนะ
มาเกมที่ 1 เราชนะไปแล้วนะครับ เราเริ่มเกมที่ 2 กันเลย ฮะ ว่าแต่เขาอินเหนาเป็นเอง เจอคุณฮักนะครับ
เราต้องสร้างสมดุลให้จักรวาล
สร้างสมดุลให้จักรวาล ย้ายการ์ดมาที่นี่การ์ดจะถูกทำลาย โอเค แอนแมนไปเลย เขาจะเล่น deck อะไร ยังไม่รู้ เพราะเขาไม่ลงการ์ดนะครับ เทือกเขา Eternity นะครับ ถ้าหลัง turn 3นะ ฝั่งไหนแพ้จะเพิ่มก้อนหินไปยังฝั่งนั้นนะครับ นี้เราก็ลงลูกเคสไปก่อน ไซล็อกเหรอ ว่องด้วย ชัดเลย มีโอกาสสูงนะฮะ ที่จะเป็น ทานอส ไม่ใช่ เป็นกาแล็กตัสนะครับ อย่างนี้เราก็ เปลี่ยนสนามไปก่อนดีกว่า แล้วก็คุมอันนี้ นั่นไงล่ะ ถ้าฟอร์สขึ้นมือนี่คือแบบว่าสุดยอดไปเลยนะฮะ คอมโบจะสวยงามมาก Turn 5 Panther เหรอ โอเค เข้าใจละ มา อานิมโซล่าต้องเข้าแล้วอย่างนี้ ฝั่งโน้นนะ ของเราขอ ใครดีวะ เขาจะต้องปาดซ้ายปาดขวา อานิมโซล่ามัน ชึบชึบเดี๋ยวเราทำไงดี เราส่งวาคิลี่ไป เพื่อปาดพลังต่อสู้ให้เท่ากับ3แล้วก็ส่งนี่ไป ส่งนี่ไป มาลองดู นั่นไงล่ะ หว่องไปละหนึ่ง โอ้โห อย่างนี้เราก็แพ้แน่นอนฮะ มอบเลยเกมนี้ อันนี้คือการเล่นคลาสสิกมากๆเลยนะ ในการเล่นแบบว่า Black Panther แล้วก็ Arnim Zola นะครับ ก็แบบว่า ต้องยอมนะ เว้นแต่ว่าเราจะต่อย Black Panther แตกไปก่อนนะ เขาจะไม่ได้ไม่มีลง อ่ะ เกมที่2เราแพ้ไปครับ เกมที่3เลยฮะ ต่อเนื่อง
ชะตาลิขิตไว้แล้ว
ขอเดาว่านี่บอท ขอเดาว่าบอทละกัน ขอเดาไว้ก่อนมา ฮาร่านะครับ หลัง turn 4 ถ้าพลังต่อสู้ฝั่งไหนน้อยเนี่ย อีก ฝั่งนั้นจะโดนระเบิดทิ้งนะครับ ซึ่งเราไม่กลัวนะฮะ เพราะเรามีอาร์มอร์อยู่นะครับ เราก็ส่ง เคส เราก็ถมเลนหนึ่งไปก่อนเลยนะครับ ขอ snap เลยฮะ ถ้ามาอย่างนี้ เรามีลูกเคสนะครับ สกอร์เปียนเนี่ย จะทำให้การ์ดที่อยู่ในมือเรา-1พลังต่อสู้ แต่ถ้าเรามีลูกเคสเนี่ย เราเอาลงสนามไปมันก็จะ ไม่เป็นไรนะ พลังต่อสู้ก็จะกลับมาเนี่ย คอยดูนะ คาซ่าเนี่ยโดนลบเหลือ3ใช่ไหม พอเราลงไปปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น หลังจากการ์ดเปิดก็จะกลายเป็น4เท่าเดิมนะครับ น่ะ นี่ไง พลังต่อสู้ก็จะเด้งกลับมา
พายุ อยู่ในมือข้า
หลัง turn 4จะไม่สามารถลงการ์ดที่นี่ได้ โอเค เราก็ลง armor ไปอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้ นี่นะครับ บีบบังคับทั้งสองทางเลยนะ เพราะฝั่งนี้ก็น้ำท่วม ลงการ์ดได้ turn นี้ turn สุดท้าย อันนี้ก็ เซอร์ไพรส์มาก เขาต้องเลือกแล้วล่ะครับ ว่าเขาจะลงฝั่งไหน โอเค เขาเลือกไปฝั่งโน้นนะครับ การ์ด2 Energy ทั้งหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็ชัวร์แล้วล่ะครับว่าผมเจอบอทแล้วแหละ โอเค เรามาเล่น เราชนะแล้วนะ เนี่ย เราชนะไปแล้ว2เลน เราไม่ต้องลงการ์ดก็ได้นะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็ไม่สามารถลงการ์ดเลนไหนได้แล้ว ยกเว้นเลนกลางเลนเดียว ก็ให้เขาลำไปเลยครับ คือค่อนข้างมั่นใจนะ turn สุดท้ายแล้วมา ก็ลงไปให้มันจบๆ
ชัยชนะ
เป็นไปดังกลอุบายนะครับ เกมที่3เราก็ชนะมาครับ โอเค ยังไม่ได้กินคิ้วใหญ่ๆเลยนะ มา เกมที่4 เดี๋ยวเริ่มเกมที่4กันเลย มา ลุย
เราต้องสร้างสมดุลให้จักรวาล
การ์ดทุกใบที่นี่-2พลังต่อสู้ ลูกเคสจะขึ้นมือไหม ต้องเสี่ยงกันหน่อยแล้วนะ จะลงเลนกลางอยู่แล้วเมื่อกี้ ลงไปนี่พลาดเลย ต่อให้ลูกเคสไม่ขึ้นมือไม่เป็นไรนะครับ เรามีนี่นะฮะ มณีแห่งความเป็นจริงนะครับ Reality Stone นะครับ จะเปลี่ยนพื้นที่สนามนะ ให้เป็น พื้นที่อื่นนะครับ แล้วก็ลงไปนี่ เก็บไว้อันหนึ่ง Mind Stone นะครับ ความสามารถของเขาคือจั่วอัญมณีอีก2ใบในเด็กเราให้ออกมานะครับ ก็คือเรียกเพื่อนที่เป็นอัญมณีเหมือนกัน ฝั่งนู้นโดนแล้ว โดนแล้ว หลัง turn 3จะทำลายการ์ดทุกใบนะครับ ที่อยู่ที่นี่นะ เราทำไงดีอะ เราก็ยังไม่ต้องทำอะไรไหม เราปล่อยข้ามไปก่อนเลยเลน turn นี้ โอเค ฝั่งนู้นนี่ก็เป็น deck เฮล่าแน่นอนนะฮะ แต่เขาโดนทำลายไปแล้วแหละ เพราะงั้นก็ ไม่เป็นไร ลงคาซ่านะครับ แล้วก็ ลงนี้ อาจจะแหลกๆนิดนึงนะครับ ผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ เอา อันนี้เกมที่4ของเราใช่ไหม มีแต่การ์ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอเค ลูกเคสขึ้นมือนะครับ ลูกเคสขึ้นมืออย่างนี้ก็สบายแล้วจ้า ลูกเคสไปอยู่นี่ ใช่ไหม แล้วก็ย้ายโกดมาอยู่ฝั่งนี้ดีไหม โกดมาอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็เปลี่ยน นี่ นี่ อือหือ เราค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะลงเฮล่าใน turn สุดท้ายนะ อยู่ที่ว่าเขาจะลงเลนไหนเนี่ย เราต้องเดาเขาดีๆอ่ะ เขาน่าจะเลือกลง เฮล่าหรอ ถ้าอ้าวยอมแพ้เราไปเลย
ชัยชนะ
อ่ะ turn ที่4เขาก็ยอมแพ้เราไปแล้ว เกมที่4 มาเกมที่5เกมสุดท้าย เดี๋ยวจะจบแบบรวดเร็วให้ดู น่าจะหาคนให้เราอยู่ ลัคกี้กอง
ชะตาลิขิตไว้แล้ว
สตาร์ลิขิตไปแล้ว Destroyer M นะครับ ถ้าเราลงการ์ดหรือ3หรือ4 Energy เนี่ย ไม่ว่าเลนไหนมันก็จะดึงกลับมาเลนนี้นะ ซึ่งก็น่าปวดหัวพอสมควรทำให้เราเล่น combo ได้ยากมากขึ้นนะ อย่างสมมุติผมจะเล่นแฟนตาติก ใช่ไหม มันต้องลงเลนกลางมันถึงจะเห็นประสิทธิภาพที่สุด แต่มันก็ จะดึงเรากลับมาเลนนี้ ปวดหัวเลย ทางแก้ก็คือว่าถมเลนนั้นให้เต็มไปก่อนเลยนะฮะ เอ้ย ยังไงดี นี่ ไป Quicksilver no โอเค อันนี้ก็จะเต็มแล้ว เดี๋ยวเราลงไหนดี เรา ลงให้เต็มไปเลยดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องแบบว่า กังวลการ์ดใบอื่นที่ลงแล้วมันจะโดนดึงไป
อเวนเจอร์ รวมพลัง
เราล็อกเลนนี้ดีไหม ล็อกเลนกลางดีกว่า ล็อกเลนกลางไปเลย ดูว่าได้ไหม เรียบร้อยฮะ
ฉันคือ ไอออนแมน
มีสิทธิ์ที่เขาจะยอมแพ้เราอีกรอบงั้นนะ
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
อย่างพร้อมแล้ว เราขอแค่ชนะเลนหนึ่งก็พอ อีกเลนหนึ่งชนะอีกเลนหนึ่ง ยังไงเดียเราไม่มีสีม่วงนี่หว่า ต่อเนื่อง อันเนี้ย เปิดตัว เปิดตัว ลงอันนี้ดีไหม อันนี้ ก็จะบวกพลังอีก4ใช่ไหม โอเค ป่ะ โอเค ชนะ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
ชัยชนะ
โอเคนะฮะ นี่ก็คือวิธีการเล่น deck ทานอสในแบบ deck ที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ deck เอาไว้ข้างๆนี้นะครับ ให้เพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปปรับเล่นกับตัวเองดูก็ได้นะครับ ว่ามันจะสนุกไหม มันเข้ากับเราไหมนะครับผม ส่วนครั้งหน้าครั้งต่อไปจะเป็น deck อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะมา ทำให้เพื่อนๆดูอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ